คนส่วนมากจะเข้าใจผิดคิดว่าเราต้องใช้ฟิลเลอร์เนื้อแข็งในการฉีดหน้าผากซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะครับ การฉีดบริเวณหน้าผากนะครับ สังเกตนะครับตำแหน่งนี้เป็นลักษณะของเนื้อติดกระดูก ดังนั้นฟิลเลอร์ที่เราจะเลือกใช้จะต้องเป็นฟิลเลอร์ที่มีการเกาะกระดูกได้ดีและกระจายตัวได้ดี เพื่อให้ออกมาแล้วดูเนียนไปกับหน้าผากของคนไข้ ในที่นี้เนี่ยเราจะเลือกได้สองตัวนะครับ คือ Restylane Vital หรือว่า Restylane Classic กลุ่มนี้จะเป็นฟิลเลอร์เนื้อละเอียดเนื้อนิ่ม แล้วก็เนื้อนิ่มปานกลาง ซึ่งจะเหมาะกับการฉีดหน้าผาก คนส่วนมากจะเข้าใจผิดคิดว่าเราต้องใช้ฟิลเลอร์เนื้อแข็งในการฉีดหน้าผาก ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดนะครับ ถึงแม้ว่าฟิลเลอร์สองชนิดนี้จะเป็นเนื้อนิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราฉีดได้ถูกต้อง คือฉีดลึกวางบนกระดูกนะครับ ก็จะทำให้เกิดการเนียนแล้วก็มีลักษณะที่แข็งแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งแตกต่างจากการที่เราใช้ไขมัน หรือว่าการฉีดฟิลเลอร์แบบลอยๆ ลักษณะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าจะมีลักษณะเหมือนเป็นถุงน้ำดูไม่เนียนไม่เป็นธรรมชาติ และดูกดบุ๋ม ซึ่งก็จะแตกต่างกับเทคนิคที่เราใช้โดยสิ้นเชิง งั้นเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มฉีดกันได้เลย ครับหลังจากที่เราทำการรักษาด้านนี้แล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงเนี้ยหน้าผากเนี่ยดูเรียบแล้วก็ดูเนียนนะครับ ฟิลเลอร์เนี่ยเกาะเข้าไปที่กระดูกนะครับ เหมือนกับเนื้อเราเลยนะครับ ไม่มีลักษณะของการบวม แล้วก็ลักษณะของคิ้วและตาข้างนี้ สังเกตนะครับว่ามีการยกขึ้นทำให้ดูตาโตขึ้นด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็เราจะเห็นว่าหน้าผากเนี่ยมีความเรียบเนียนและให้สัมผัสที่เหมือนกับกระดูกเลยนะครับ โดยทั่วไปในเวลาเราคนไข้ถามเนี่ยจะถามว่าใช้ฟิลเลอร์ยี่ห้ออะไร ซึ่งคำถามแค่นี้ผิด แล้วก็ไม่เพียงพอ เราต้องรู้คุณสมบัติของฟิลเลอร์ด้วย อย่างตัว Restylane เองเนี่ยมีทั้งหมด แปด ชนิดนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะเหมาะสมกับจุดต่างๆบนใบหน้า ซึ่งแตกต่างกันสำหรับฟิลเลอร์บริเวณหน้าผากนะครับ อยากจะเข้าที่ดีกระจายตัวได้ดีเนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนหลังจากที่เราทำไป แล้วก็เดี๋ยวประมาณ สอง สัปดาห์จะให้น้องเขาอัปเดตให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะแพลนะคะ และนี่เป็นอัปเดต สอง สัปดาห์นะคะ พื้นเดิมนะคะของแพลเนี่ยเป็นคนที่ขมับตรงเนี้ยบุ๋มลงไปซึ่งเยอะมากนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้เติมฟิลเลอร์เข้าไปแล้วนะคะทำให้หน้าดูเราดูแบบว่า smooth นะคะ แล้วก็ทำให้แบบสวยขึ้นนะคะ แบบดีมากเลยค่ะ แพลประทับใจที่ AIC Clinic มาก เพื่อนคนไหนอยากสนใจอยากจะฉีดฟิลเลอร์หน้าผากแบบแพลก็ไปที่ AIC Clinic ได้เลยนะคะ ประทับใจมากเลยค่ะ ชอบมาก